เมื่อปี 2556 นะครับผมจ่าสิบเอกสุรพลเมียงพันธ์ ปฏิบัติหน้าที่จ่าของร้อย ก็มีหน้าที่ดูแลความเป็นอยู่ของนักเรียน แต่อยู่มาวันหนึ่งนะครับ มีนักเรียนนายสิบ มาหาผม
กับผมนักเรียนเตรียมทหารปิยวัฒน์กาหยี นักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 59 นะครับ ซึ่งอดีตเป็นนักเรียนนายสิบกองร้อยฉลามนะครับ รุ่นที่ 17 ผลัดที่ 2 พศ 2556
บอกว่าครูครับ ผมไม่ไหว ผมขอลาออก
พอเข้ามาปุ๊บผมมาเจอ สิ่งแวดล้อม นะซึ่งตอนนั้น เรายังไม่เคยเจอความลำบากปัญหาหลายๆอย่างมันก็เข้ามา ในสมองนะมันทำให้เราแบบไม่อยากอยู่ต่อนะครับมันก็เลยยิ่งทำให้เรายิ่งคิดแต่เรื่องที่จะลาออก
ก็ ในฐานะจ่าร้อยก็ตกใจนิดหนึ่งครับที่มีนักเรียนลาออก ก็เลยสอบถามว่า เมื่อลาออกไปแล้วจะไปทำอะไร เขาบอกว่าเขาจะไปเรียนต่อ
ก่อนที่ผมจะเข้ามาผม ได้สอบติด มหาวิทยาลัยนะครับตอนนั้นผมได้วิศวกรรมโยธามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็เลยคิดย้อนไป ถ้าเราออกไปอยู่ข้างนอก เราน่าจะได้ใช้ความรู้ความสามารถพออยู่ข้างในผม เห็นแล้วก็คือมีแต่การฝึกอะไรแบบนี้ ก็เลยมีความคิดที่จะอยากจะลาออก ก็เลยเข้าไปหาจ่าสิบเอกสุรพลเพียงพันธ์บอกว่าผมอยากจะลาออกครับ มันไม่ใช่แนวทางของผมแล้ว นะครูก็พยายามพูดให้เราอยู่ต่อพยายามถาม
อ้าวแล้ว ฐานะทางบ้านล่ะ เป็นยังไงพ่อแม่อยู่แบบไหนอย่างไร
ก็เราก็บอกว่าพ่อผมหายสาบสูญแม่ผมก็เป็นแม่บ้าน
ทำงานเป็นแม่บ้านนะครับเงินเดือนก็ไม่กี่พันบาท เขายังยืนยันนะครับว่าจะลาออกผมก็เลยบอกว่าอ้าวถ้าจะลาออกจริงก็ให้เก็บสิ่งของมาเปลี่ยนเสื้อผ้ามาซะแต่สุดท้ายเดี๋ยวให้ครู โทรหามารดาเองก่อน
ก็โทรไปก็แม่ก็ร้องไห้ แม่ก็ บอกว่าแม่ไม่มีตังจะมารับนะถ้าลูกจะลาออกนะแม่ต้องไปยืมเขา นะตอนมาส่งแม่ก็ไปยืมเขามา มันก็เลยทำให้ผมคิดในจุดนั้นว่า เรา อยากเข้ามาแล้วพอเรามาเจอความลำบากเนี่ยเราเปลี่ยนความคิดด้วยตัวเราเองคือเราคิดถึงตัวเองมากเกินไป เราคิดถึงแต่ตัวเองมากเกินไปจริงๆ เราลืม คิดถึงพ่อแม่เราว่าเขาก็ พยายาม หาเงินมาให้เราเพื่อที่จะมาส่งเราเข้ามาเรียน แล้วเรามาท้อเอง ก็เลยเปลี่ยนความคิดใหม่ครับ ก็กลับเป็น ฮึดสู้ขึ้นมา ครับกลับใจอยากที่จะเข้ามาเรียนต่อ ในเมื่อผมออกไม่ได้แล้วในเมื่อผมต้องอยู่ต่อผมจะต้องทำมันให้ดี
เมื่อ สิ้นสุดปีการศึกษา ปรากฏผลการสอบมาเขาสอบได้โควต้าไปเรียนเตรียมทหาร
ครูก็เล่าให้ฟังว่าแม่ พอรู้ว่าผมได้ก็ร้องไห้ ร้องไห้หนักมากนะคุยไม่รู้เรื่องเลยผมได้ฟังจากครูแล้วผมน้ำตาไหล ผมดีใจ แต่ผมไม่ได้ดีใจเพราะผมได้ ผมดีใจเพราะว่าผมทำให้แม่ผม รู้สึกภูมิใจ นะนั่นคือเป็นสิ่งที่ผมภูมิใจมาก
มีวันหนึ่งเขาวิ่งมา มากราบเท้าผม เพราะว่าถ้าไม่มีครู ผมก็ไม่มีวันนี้
อยากจะฝากถึงน้องๆนะครับนักเรียนนายสิบ ที่คิดจะลาออก ก็ ลองคิดดูแล้วกันว่าถ้าเรา ออกไปแล้วเราจะทำอะไร ออกกับอยู่ หรือว่าในอนาคตเนี่ยอันไหนมันดีกว่ากันถ้าเราอยู่หรือว่าถ้าเราออกลองคิดทบทวนมันให้ดีก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนที่คิดจะลาออกลองคิดใหม่ ไม่แน่น้องอาจจะมาอยู่ในจุดที่พี่อยู่ในทุกวันนี้ก็ได้ ไม่ว่าน้องจะได้โควต้าหรือไม่ได้โควต้าก็ตามโรงเรียนสถาบันแห่งนี้ ได้ให้อะไรน้องเยอะแน่นอนขอเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะครับฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆนะเพื่อที่จะเป็นกำลังพลที่ดีของกองทัพบกก็เป็นกำลังใจให้น้องทุกคนครับขอบคุณครับ